ครับวันนี้เจอกันแต่เช้าแล้วครับ ก็กล้องมันอาจจะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่าครับ วันนี้เข้าป่าพามาหาเห็ดนะครับ เห็นข่าวแจ้งว่าเห็ดออกอีกแล้วครับ ก็เลย จับกล้อง เข้าป่ามาหาเห็ดเพื่อถ่ายคลิปให้ดูครับ เดี๋ยว ยังไงก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเจอหรือเปล่าเนาะ เห็ดมันจะมีหรือเปล่าครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับ นะครับ เราจะจะเห็นหรือเปล่า ครับเห็ดกระโดงครับ กระโดง นี่ครับ นี่อีกดอกครับ ดอกกำลังสวยเลยครับ เกี่ยวดูพวกมันครับมันจะมีอีกหรือเปล่า ส่วนมากเห็ดพวกนี้มันจะออกเป็นกลุ่มครับนี่ มันเป็นไข่นะครับ มันเป็นไข่นะครับ อืมมันเป็นเห็ดอะไร โหขาเริ่มเลยครับ มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเพราะเช้าอยู่เนาะ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สว่างแล้วครับ ก็ลุ้นไปด้วยครับรอเช้าด้วย รอยคนหาเยอะมากเลยครับ ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรเขาเกลี่ยทิ้งไปครับ <coughs> เห็ดกระโดงครับ เห็ดดอกมัน ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่จะเป็นเห็ดข่าเห็ดขิงครับ ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรครับ เห็ดโงกเหลืองครับ สองดอก เริ่มบานแล้วครับ ดูผ่านสายตาเขามาได้ยังไง เห็ดขิงเห็ดขาครับ โลนี่ก็เหม็นกัน เป็นน้ำมอยแล้ว ลองข้ามไปอีกฝั่งครับ เริ่ม เริ่มเช้าเริ่มเห็นดอกเห็ดชัดแล้วครับ มันก็เป็นเห็ดขิงเห็ดขาครับ อืม นี่ครับเห็ดดอกครับ เอาสวยเอานี่ โอ้นี่ดอกครับ โอ้ จะแลแล้วเนาะ นี่ครับรอยเขาหาไปก่อนแล้วครับ เป็นเห็ดกระโดงอีกแบบนึงครับ แบบนี้กินไม่ได้แน่นอนครับ บอกกระโดง กระโดงตีนตันตีนตันครับ นี่ครับเท้ามันจะ ไม่กวงเหมือนอีกแบบครับเวลาเจอ เจอเป็นไข่ก็ระวังครับไข่ที่มัน ไข่ที่มันแยกออกจาก ไม่มีกลุ่มครับเดียวๆครับ ระวัง ไม่แน่ใจนี่ไม่ต้องเอาครับเพราะว่ามันเป็นอันตรายครับ กินแล้วถึงตายได้เลยครับ นอกจากเราจะเจอดอกแล้วก็เจอไข่แบบผมเมื่อกี้ครับ หรือนั้นอีกกรณีหนึ่งครับ เจอไข่เดียวๆนี่ไม่ได้ครับต้องผ่าดูครับ มันเริ่มแล้งแล้วครับเห็ดก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เริ่มมีแตกมีอะไรกันบ้าง ฝนหยุดไปหลายวันครับช่วงนี้ ขิงเห็ดขาครับ นี่ครับเห็นไกลๆขาวๆมานี่หนึ่งดอกไม่รู้เป็นเห็ดอะไรครับ อืมเห็ดขิงเห็ดข่ามะ เห็ดที่เราไม่ชอบมันมีเยอะจังครับ ที่เราชอบมันดันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เอามาให้มัน เหลือหลงเหลือไว้ทำสปอร์ทำเชื้อครับหาไปหมดมันก็ไม่ค่อยมีครับ ข้ามไปอีกฝั่ง อึบอึบอึบ ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรครับโอ้เห็ดสหาง แก่จัดแล้วครับ แก่แล้ว เห็นนี่อีกดอกนึง มันจะออกบางๆหน่อยครับ มันไม่เจอฝนนะครับ ขึ้นมาก็เจอแต่ แสงสว่างเจอแต่แดดครับ ฝนไม่เจอก็ดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นอกจากมันจะออกใต้ต้นไม้ครับต้นไม้ใหญ่ๆมีร่มมีเงาบังมันไว้ครับ ออกมาก็เป็นแบบนี้นะ นี่ครับ อีกดอก เอาโคนมาแต่ไกลเลย ไม่รู้จะเป็นเห็ดกินได้หรือเปล่า กินได้หรือไม่ได้ก็ มาลุ้นกันครับ เห็ดอย่างวะ ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรครับอุ้ยมดงาม มดมันกัดกินเต็มไปหมดแล้วครับ ดอกโตครับแต่ว่ามันจะเริ่มแก่ไปแล้ว นี่เป็นเห็ดอะไร นี่เป็นเห็ดไอเห็ดไข่ครับน่าจะเป็นเห็ดไข่ รู้สึกเหมือนมันแก่แล้วครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เห็ดไข่ครับ เห็ดน้ำม้อยน้ำมิ้มเนี่ยไอ้ น้ำม้อยน้ำ แต่สีมันเหมือนเห็ดไข่ครับ <coughs> สีออกน้ำตาลหน่อย น้ำม้อยน้ำปังครับ สีเห็ดขาครับ มันก็ใช่ แล้วก็มี มันเป็นเห็ดแดงครับ เห็ดแดง สีเห็ดขาอีกสามดอกออกรวมกัน เป็นเห็ดน้ำแป้งครับ ดอกมันจะบางไปหน่อย แต่ไม่ค่อยนิยมไปกินครับ ไข่นก ได้ก่อน น้อยเดี๋ยว
ไปตั้งไหนมา
เนี่ยตุ่มเนี่ยหุ่นตั้งตรงไหนนี่
ตั้งไง
ตั้ง
นอนรถ ไปไหน
ก็เคียงไว้กลางถนนเนี่ยสีฟ้าเนี่ย
ลายปุ่น
นี่แต่ เฮ็ดหยัง
เนี่ยเอาลาย
เขาว่าเฮ็ดใครเหลียงเขานั่นออก
โอ้ นี่ไข่เหลืองออกแหละ
อาหารเขาว่า
อืม
สองดอกไข่ดงเห็ดสองจี
อันนี้ดูไปมา
เราจะค่อย มันก็เฮ็ดแบบนี้
แล้วไอ้น้องอย่าเมียนละอีก
ปรับกลับเรามันบ่ออกนักแต่ นี่ มันออกหลายวันแล้วก็เด้อ มันบ่มีแต่นี่กันนี่ กลับก็เรียบมาเห็นไอ้เห็ดปวกครับ นี่ครับ หนึ่งดอก อู้รอยเขาเก็บไปก่อนหน้านี้ก็มีครับ ดอกกำลังสวยแล้วครับ มันจะออกมาหลายวันแล้วครับ ครับ มีดอกเดียวเองด้วย ลองหาดูครับว่าจะมีพวกไหมก็ นี่อีกดอกครับ แต่มันเน่าไปแล้วครับ ออกมาดูอีกฝั่ง ว่าจะจะจะมีไหมครับ มันเน่ามัน มันม้วยมันยุบไปหมดแล้วครับนี่ดอก นี่ครับดอกเมื่อกี้ มันน่าจะเจอหลายๆดอกครับ ดอกเดียวเอง